สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ แน่นอนนะครับว่าณจุดนี้ปลายเดือนพฤศจิกายน 2020 เครื่อง PlayStation 5 ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงประเทศไทย หมายถึงว่าเป็นเครื่องศูนย์เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เครื่องยังไม่มาเราไม่ง้อก็ได้ เราเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยไปดูทีวีดีกว่า จริงๆมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าอยากให้แนะนำทีวีที่เล่นกับ PlayStation 5 ได้ ว่ามีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้าง จริงๆผมก็ค้นไปค้นมาหลายรอบนะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำวิดีโอสักที จนวันนี้นะครับมาเจอทีวีรุ่นหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่า LG เนี่ยไม่ได้ทำการสปอนเซอร์วิดีโอนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี ก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ เผื่อใครที่กำลังหาทีวีสำหรับเครื่อง Next Gen ก็จะได้ลองพิจารณาเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับ รุ่นที่ผมสนใจคือ LG C10 จริงๆเขาเขียนว่า LG CX นะ แต่ว่า X ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัว X นะครับ แต่หมายถึงรุ่นที่ 10 นะ หรือว่าอาจจะเรียกว่า LG C10 ก็ได้ สิ่งแรกเลยที่ทำให้ผมสนใจทีวีตัวนี้นะ เพราะภาพโฆษณา ที่ผมเห็นตอนแรกใน Facebook แล้วผมถามว่าเอาจริงหรือว่าเอาฮา คนเราจะไปนั่งใกล้จอขนาด 48 นิ้วแบบในรูปได้ยังไงนะฮะ แต่พอค้นข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าโอ้ นี่มันน่าสนใจมากๆเลยนะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าปรารถนาของเกมเมอร์เลย ในเชิงสเปคนะครับ LG C10 48 นิ้ว เป็นจอ OLED ที่มีขนาดเล็กที่สุดในตอนนี้ ซึ่งจอ OLED จริงๆ ก็มีมาหลายปีแล้วนะฮะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงทีเดียว เป็นเทคโนโลยีนะครับที่เขาเคลมว่าจะให้สีดำที่ดำสนิท แล้วก็ให้สีสันของภาพเนี่ยที่สดใสจัดจ้าน ผมไปนั่งดูรีวิวจากเมืองนอกบางส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่า OLED หรือ OLED เนี่ยให้ภาพที่ดีกว่า LCD ผมว่าตัวอย่างอันนึงที่เข้าใจง่ายก็คือตัวอย่างที่เขาทำมาในวิดีโอ ถ้าเป็นจอ OLED เนี่ยเราก็จะเห็นจุดขาวๆกระจายเต็มท้องฟ้า แต่ถ้าเป็นจอ LCD จุดขาวๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความชัดเจนมากนัก แสงมีความกวนกัน สาเหตุอันนึงก็คือ OLED เนี่ยมันเป็น self-lit pixels ก็คือแต่ละจุดพิกเซลเนี่ยมันสามารถควบคุมเม็ดสีของตัวเองได้ เราจึงเห็นถึงความ contrast นะครับ การตัดกันอย่างชัดเจนระหว่างความมืดที่มืดสนิท กับส่วนอื่นๆของภาพที่มีการแสดงสีหรือแสงออกมา ก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันมีสีสันสดใสแล้วก็มีความคมชัดมากๆ ผมไม่เคยมี OLED มาก่อนนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมาก แต่ว่า LG C10 เนี่ยก็ไม่ได้มีดีแค่ตัวภาพ เขาดีไซน์มาให้จอตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมแบบ Next Gen สเปคมาครบเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่น PlayStation 5 หรือว่า XBOX Series X เป็น HDMI 2.1 Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz มีโหมด HDR ที่เรียกว่า HGIG ที่เขาโฆษณาว่าถูกปรับมาให้เหมาะกับการเล่นเกม รองรับตัว VRR นะครับทำให้ตอนเล่นเกมไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่า Screen Tearing หรือว่าภาพฉีกขาด แล้วค่า Input Lag นะฮะอยู่ที่ 1 ms เท่านั้นเองนะ ซึ่งค่าตัวนี้มันน้อยกว่าค่าจอคอมที่ผมใช้อยู่ 3-4 จอในปัจจุบันซะอีกโธ่ จากสเปคทั้งหมดนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะภาพก็ดีนะเป็น OLED แล้วก็ยังรองรับการเล่นเกม Next Gen แบบเต็มที่ น่าจะเป็นสุดยอดแห่งประสบการณ์มากๆเลย ด้วยขนาด 48 นิ้วเนี่ยก็น่าสนใจมาก คือผมมองว่ามันเป็นไฮบริดนะครับ คือกึ่งกึ่งทีวีกึ่งกึ่งจอมอนิเตอร์ ด้วยความอยากรู้กึ่งกึ่งอยากได้นะฮะ ผมก็เลยไปดูยูทูบเบอร์ของเมืองนอก ที่เขาลองใช้ตัว LG C10 48 นิ้ว แทนจอมอนิเตอร์ปกติ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะในการใช้งานแนวนี้ ก็คือว่าในช่วงเวลาปกติถ้าเราทำงานนะครับ เราก็อาจจะนั่งใกล้จอนิดนึง เปิด 3-4 หน้าต่างพร้อมกันได้สบายๆเลย แต่ถ้าช่วงเวลาไหนที่เราเล่นเกมนะ เราก็ถอยตัวเองออกมาอีกให้มีระยะ ผมคิดว่าระยะน่าจะประมาณ1.50 เมตรถึง 2 เมตร ก็สามารถทำให้กลายเป็นจอเล่นเกมทั้งคอนโซลแล้วก็ PC แบบสะใจได้เลย ดูแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อยากลองไม่ใช่น้อยครับผม แต่ว่าราคาก็ต้องคิดหนักหน่อยนะ เปิดตัวเนี่ย 49,900 บาท แต่ถ้าใครเก็บเงินจะซื้อ PlayStation 5 มาถึงตอนนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะเก็บเกินไปเยอะละ นี่ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับในการดับทุกข์ได้นะ อย่าเอาเงินไปซื้อเครื่องหิ้วเลย เอาเงินไปซื้อทีวีดีกว่าครับ อย่างน้อยเนี่ยก็จ่ายราคาสมเหตุสมผล สัมพันธ์กับตัวสเปค และก็เทคโนโลยีที่เราจะได้รับนะครับ ย้ำอีกทีนะอย่างที่บอกก็คือว่า LG เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์ผมใดๆเลยนะครับ แล้วก็ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าอยากได้นะ ก็เลยมาป้ายยากันต่อ อาจจะเป็นทางเลือกนะสำหรับใครที่กำลังหาจอในการเล่น PlayStation 5 ก็อย่าลืมลองไปเดินดูกันเล่นๆที่ร้านได้ครับ คุณอาจจะประทับใจก็ได้นะ หรือว่าช่วง 12 12 ที่จะมาถึงเนี่ยเขาอาจจะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับจอตัวนี้ก็ได้ ก็ลองเล็งๆดูได้นะฮะ ใครที่ใช้จอตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ น่าซื้อมาเล่นเกมไหม น่าซื้อมาทำงานไหม แล้วก็วางได้จริงแบบสไตล์การใช้จอ PC หรือเปล่า ใช้แล้วรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็แบ่งปันกันมาได้สนุกๆนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้วิดีโอ ถ้าคลิกเข้าไปแล้วทำการซื้อของนะฮะ ท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าผมเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจสำหรับลุงแมวในการทำช่องต่อไปนะ ถ้าติดตามมนูแบบเจาะลึกนะ สามารถเข้าไปในเพจมนูนยูทูบเบอร์ในนั้นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ ขอขอบคุณที่ดูกันมาจนจบ ผมมานูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ